ค่ะก็ชมบรรยากาศนะคะ เช้าๆนะคะ ก็มียายฮันนี่นะคะ ก็มาทำความสะอาดนะคะ มาทำความสะอาด หน้าบ้านลุงตลอดเลยนะคะเนาะ นี่นะคะเราก็มาดูนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกท่านนะคะเนาะเราได้เห็นแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไง โอ้ลุงตื่นแล้วนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ
จอดฝั่งนั้น
ครับ ลุงนอนตี 2
แล้วเขาก็หยับเลย
ไม่จอดประมาณ
ตรงหัวโค้งนู้นใช่ไหม
4 ทุ่มใช่ตรงบ้านเราใช้ จอดเปิดไฟเฉยนะไม่ติดเครื่อง
ร่างสุดท้ายถ้ามองไปด้านข้างก็น่าจะเป็นเถียงของอาจารย์ดึง ถ้าหัวโค้งนั้น ถ้าอยู่ขวามือจะเป็นเถียงนา อาจารย์ที่จะลงตรงนั้นตลอด ถ้าเป็นข้างถนนมันจะมีเถียงนาคู่ดึงอยู่ฝั่งนั้นอาจารย์ดึง
รถวิ่งผ่านทั้งคืนเลย ปกติเงียบกิ๊บนะ
ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นบ้านครูพรชัยกับบ้านป้าแพะ ตรงข้ามกันเลย แต่เพิ่งได้ยินข่าว ได้ยินเสียงแม่พีคุยอยู่เมื่อกี้ ตี 1 ตี 2เราหลับแล้วงั้น
อันนี้
คงไม่มีใครฝืนอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับ ที่ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ มีเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับเมื่อคืนก็มีรถนะครับ ที่เข้ามาในหมู่บ้าน แบบผิดปกตินะครับ
เยอะมาก
ดึกๆดื่นๆเข้ามาทำอะไรนะครับ ทั้งที่หมู่บ้านเขาอยู่อย่างสงบอยู่นะครับ
แต่ก่อน
เหตุการณ์อะไรน่าจะ
แต่เมื่อคืนนี้เนาะ
ต้องเข้ามาตรวจอะไรขนาดนั้นนะครับ
เมื่อคืนมันอยู่
มอเตอร์ไซค์ก็3 คันอยู่ตรงนั้น ตรงที่หัว
อันนี้ออกตรวจเขาเปล่าเมื่อคืน
พี่ตาม
ตูมตามครับ
เมื่อคืนนี้มีแต่ผู้ชายค่ะ
แล้วน้องแพมล่ะคะ
หนูอยู่ในห้อง
เฝ้าฐาน
ก็เปลี่ยนกันทำงานค่ะกลางคืนพี่ตามทำกลางวัน
ไม่กลัวตุมตามลม
ไม่ค่ะ
วิ่งไม่ทันนะตุมตาม วิ่งหนีไม่ทันนะถ้าเป็นมีอะไรมาวิ่งหนีนะ อ้าว
อ๋อ
ดิ้นหมดเลย
อันนี้ก็เป็น
นายโพธิมา
คุณนภัสสรนะคะสวัสดียามเช้านะคะ คุณอวตารบอกลุงคิดถึงเลยค่ะนะคะ
ยึกยักยึกยัก
นี่นะคะก็
บิวจน1,400แล้วเนี่ย
7-8 นาทีเนี่ยเรา ก็จะ ไม่กระพริบนะไม่กระพริบตาเลยถ้าเป็นในคลิปนายโพธินะ
ตื่นเต้นตลอด
ตลอดครับ
โอ้โห
สุดท้ายมีแต่กอไผ่ครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่
อยู่เนื้อก็มีอยู่
นี่นะคะ
นิกกี้
เช้าลุงก็
นิกกี้
มานะคะก็มา
เมื่อคืนไปอยู่ไหนมานิกกี้นั่นวิ่งหนีอีกแล้ว
เรียกคำว่านิกกี้มันก็ไปแล้ว
กลัวอย่างเดียวเลยกลัวแต่จะจับเข้าบ้านนะได้นิกกี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นิกกี้เอา
และทีนี้นะมือ
จอนะครับจอ
นี่ก็สายบิ้วใหม่ครับ
นี่นะครับทุกท่านเนาะมาดูนะครับว่า
นะ
ลุงพลออกมาสัมผัสหมอก
บอกว่า
เช้านะครับ
ไลฟ์ช่องใคร
คล้ายๆเด็กเด้อ
มาต่อยไอเดียนะครับ
คล้ายๆ
ต่อยไอเดียสายด่วน
หรือว่ามนโอมนะคะ
โอ้ย
แก้วนะ
แก้วแก้ว
แก้วแก้วแก้วนะครับพี่น้องเนาะเปิดออกมา
เมื่อคืนมีอะไรรู้เปล่าเขา
ไม่ใส่รองเท้าเลย
อะ
รับ
เปิดรับครับบอกยังไงเลยครับ เว่าสุขอยฟังนะครับ
ไปดูที่เขาเอาอะไรมาโยนในบ้านเจ้าเปล่า
เอายังครับ
เขาเอาอะไรมาโยนข้างบ้านเจ้าเปล่า
ผู้ได้เอาบันไดมาไว้เห็นวะ
นั่น
ผู้ได้ยืมบันไดวะเครื่องหลังคา
นั่นไง
แม่แม่ไปเอาบันไดมาน่ะ
นั่นแค่บันไดก็ยังไม่รู้อีกโอ้ยตายแล้วสู ไม่เล็กด้วยนะบันไดนะ
ไม่ใช่เขาเอาบันไดมาจะ เอาไม้แม่นเอาอะไรนะเอาส่องเอาอันนั้นวะส่องเอาขนมวะ เขา
ถามข่าวๆนะครับลุงออกมาถามข่าว
บ่หูจัก
พี่มานาอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับลุง
อยู่ไหนครับเมื่อคืน
อันนี้สายปั่น
พร้อมแล้วครับผม
ฮะ
ผมก็
เรื่องราวเมื่อวานมัน
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
คล้องจองกันไปหมดนะ
เนาะ
ผมเห็น
ได้ยินเสียง
หลังจาก
ตำรวจ
ใครไล่อยู่ตลอดเลย
ไปรับไอเดีย
หนูไม่ได้ไลฟ์เมื่อวาน
เมื่อคืนเนาะ ก็
เมื่อคืนนี้เสียงวีอดวิววิววิวอยู่
ตำรวจ
เสียงไลฟ์สด
เข้าไปที่โรงเรียนบ้านตูม
ที่มาตรงนี้สองนาย
ไปเอาแมสนะคะ
ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์
แมสนะคะ
เข้าไปนอนที่บ้านเอ้ยที่โรงเรียน
เออได้เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
พี่มะลินะคะสวัสดี
เราสี่ทุ่มมาก็มีตำรวจเข้ามาในหมู่บ้าน
นะคะ
เป็นรถ
คุณนภัสส
รถตาโล่แล้วก็มี
มาเกือบ5 ทุ่ม
อวตารด้วยนะคะ
นอนหลับแล้ว
รถตาโล่ EOD
ด้วย นาฬิกาในมือถือมันเวลา 22:47 นาที เกือบ5 ทุ่ม
โอ้ผม
จ่าเอ็มบอกขอไปดูข้างนอกหน่อยนะลุง ไปเลยถ้ามีอะไรผิดปกติออกไปดูเลย
จ่าเอ็มออกมาเหรอ
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ทำไมไม่ไปเรียกผมบ้าง
ไม่ใช่เดินออกมาแล้ว
ไงหลัง
หงายหลังนี่ไม่ได้นะ
เดินลงมาเลยไง
เดินมาแล้วหงายหลังเนี่ยโอ้ยตาย
ดิก อัน
อ่าก็ต้อง
สายตรวจก็คือดิกนั่นแหละ
จุดเริ่มต้นคือบ่าวต่อย
ก็จะหลับไม่ตื่นเลยเรื่องเรียนหงายหลังก็จะหลับไม่ตื่น เออ
บ่าว
ไม่มีวัน
ต่อยขึ้นไลฟ์สด
หรอกเนาะไม่มีวันหงายหลัง
บิวจริงๆในช่อง
กำลังบิ้วอยู่
ตลอด
กำลังบิ้วอยู่หงายหลังตื้ม ไอเราก็นึกว่าเขาบิ้วนะ อาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นการแสดง
ที่ไหนได้
การแสดงนายผู้ที่